สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม ร้านพีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้มี 40 แรงเข้าใหม่หนึ่งรายการครับผม ตัวนี้ คันนี้จดทะเบียนปี 62 ครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบเด้อครับ สภาพพร้อมใช้งาน รถเพิ่งมาฮอดครับผม ยังบ่ทันได้อาบน้ำแต่งโตครับ เครื่องเกียร์ดีครับผม ยางพอได้ทั้งสี่เส้นนะครับ ยางก็งามอยู่ ใส่กันยาวอยู่ครับผม เป็นรถไฮ่ ดอกยางก็สิบ่ค่อยปานใด ช่วงล่างแห้งอยู่ครับผม รถบ่เคยตัดท่อน เกียร์บ่เคยเปิด รถบ่ผุครับผม เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ ซีลล้อบ่เคยแกะ ฝาไฮดรอลิกบ่เคยเปิดครับผม หลังคาบ่แตก อุปกรณ์ดันหน้าตาช้าง ผานหลังเป็นผานใหม่ครับผม ผานห้า รถคันนี้ติดผานบุกเบิกมาครับผม แยกผานบุกเบิกออก ใส่ผานพรวนใหม่ให้ครับ ของ CRC จตุรัสร่วมช่างครับผม รถเลขไมล์อยู่ 838 ชั่วโมงครับ รถสตาร์ทติดง่ายครับผม เครื่องดีครับ ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม ฝากไว้นำแน่ครับผม ร้านพีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร 0816004753 0984422502 ครับ มาบ่ถืกจั่งใดก็โทรมาติดต่อสอบถามได้เด้อครับ พ่อแม่พี่น้องครับผม อยู่ร้านก็ยังพอมีรถเข้าเรื่อยๆเด้อครับ ตอนนี้ก็มีรถที่จะต้องถ่าอาบน้ำแต่งตัวอยู่ 32 แรง 36 แรงครับผม แล้วก็ 40 แรงอยู่ทางหน้าอีกคันหนึ่ง มักรุ่นใดมักคันใดก็โทรมาเบิ่ง โทรมาแยง โทรมาติดต่อสอบถามได้เด้อครับผม คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ ก็ขอบคุณทุกซับทุกการติดตามนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาแยงมากดไลค์ครับผม ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำแน่เด้อครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปเด้อครับ บ่เจ็บบ่จนจากใจพีซีแทรกเตอร์ครับผม สวัสดีครับ